โอ้เคียวเดียวไอ้ยังมี คือ
เคียวแม่งวีบอะครับไอ้เหี้ย
วีบอะไรเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สลัมมันเดอร์กัดกูกัดกูแรงเลย เฮ้ยมันวิ่งแล้ววะไอ้เหี้ย กูตีโดนมันมากัดกู เฮ้ยไอพี่ดูมันวิ่งไงมึงเห็นมันวิ่งวะ วิ่งโคตรเร็วเลยไอ้เหี้ยไปไหนวะ
มันจากไปแล้วมัน
ใช่เหรอ
หัวขาดหล่นลงไปหากันเลย
ไอ้สัสนี่
บอยบอก
ขุดอยู่
บอยว่าทำไมมันถึงหัวขาดอ่ะ
วะ
หันมาดูมือหันดูสิ่งในมือดู
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเห็นว่าวิ่งเร็ววิ่งมันฮุกเลย ไอพี่ของเฮ้ย
เออ
NPC
เฮ้ยสีเหลือง
เฮ้ย
ไข่กูได้ไข่ NPC เก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
ต้อง
เฮ้ย
เก็บก่อน
เฮ้ยไปไผ่ไปไผ่
เอ้ยปลูกตรงไหนก็ได้ปลูกตรงไหนก็ได้
ไอ้กัสไอ้กัสไอ้กัส
ฮะ
เอาสองสิ่งนี้ไปแล้วเอาไปเก็บไว้ให้ดีดิ นี่ไหน มาเนี่ยเอาที่พี่มาไปทำกล่องที่ปลอดภัยที่สุดเก็บสองสิ่งนี้ไว้ ไอพี่
นี่
เอ้ย
ไอ้สัตว์ปลาไข่มาปลาไข่มาแล้วกูไม่ได้ไข่บีซีด้วยกูได้ไข่ไอ้เวกเนี่ย
อยู่ที่มึง ใคร
ไอ้เวกนี่แม่งตัวเนี่ยตัวอันตราย
ไปกัสอย่าแบบคุมกันให้ไกลที่สุดเลยอย่าให้มันโดนระเบิดโดนอะไรพังได้
โอเคเราเอาไว้กล่องล่างล่างสุดแล้วก็ด้านซ้ายสุดฝั่งขวา จงระวังให้ดี ตอนนี้ผมเป็น
เฮ้ย
Dimension Breaker ว่าอ้าว
ไอ้เชี่ย
ถามกันไม่ช่วยเลย
ไม่ดาบกัดกูยังไม่ทันควักเลยแล้วดาบกัดกูไปไหนเนี่ยทำไมกูไปขวานเนี่ยไอ้เหี้ยดาบกัดอยู่ไหนวะ
เฮ้ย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  Dimension Breaker Dimension Breaker Dimension Breaker เฮ้ยพี่หยุดก่อนพี่
ไอ้ดาบกัดกูไปไหนอะ อยู่ที่พวกมึงทุกคนแหละ
วัด
อยู่กับพี่ป่ะ
เอายี่ไป
อ๋อพลังข้ากลับคืนมาแล้ว
ดาวกูแม่งใหญ่มากกูชอบมากเลย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้กัดไอ้กัดถอยไอ้กัดถอย
เตรียม
เฮียเฮีย
เหี้ยที่ฟันหนูฟันตายหมดเลย
ฟัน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  ตายหาไปยัง
เหี้ยดีนะดาบนี้
หมดแล้วนะเดี๋ยวไปพี่เอาบล็อกไอ้นั่นก่อนเอาบล็อกไอ้นั่นมาซ่อมต้องใช้บล็อกนั้นเท่านั้น
เหี้ยดาบหนูแม่งสุดยอดอะพอด
บล็อกที่กันระเบิดดีที่สุด
ฟันหัวขาดเลย
เมื่อกี้พี่ซอยมันเร็ว
เฮ้ยหนูได้มันฝรั่งมา
เฮ้ย
เก็บไว้เก็บไว้จะหากล่องเก็บ
เอาโถล่วง
เอากล่องบนอ่ะกล่องบนเลยกล่องบนแล้วกัน
มันกำลังเก็บไว้ว่าเรายังไม่ได้ปลูกเร็วๆนี้หรอก
เออลองปลูกไม่ได้
แต่เก็บไว้ให้ไกลจากตรงนี้ก่อน
ถ้าปลูกก็ดีด้วย
เฮ้ยบลูไอเหรอเฮ้ยไม่ได้เว้ย
ฮะ
ไอ้ เรามีอ่ะ
ฮะให้
เฮ้ยอะ
ไม่ใช่เรามีบอลน้ำแข็งนี่เราก็ทำให้น้ำแข็งมันละลายไงมันก็จะเป็นน้ำ
เฮ้ย ไม่พี่เคยลองไก่ผีแล้วมันไม่ละลายอ่ะ
เออมันไม่ได้อะ
อ้าว
มึงทำได้ถ้ามึงทำได้มึงก็ทำเลย พี่ทำมันไม่เป็น
ลองไหม
ไม่มึงลองเลยเพราะพี่ลองแล้ว
บอส เกาะเราบอสเกิดสองตัวบอสเกาะบอสเกิดสองตัวเหรอ
นี่ไง นี่ไง นี่ไงพี่บอสพี่บอส
ไหนไอพี่ไหนเฮ้ย
พี่บอสนี่ไงเนี่ย
ข้างหลังเกาะ
กัน
สองตัวอันตราย
ไอ้กันเอ้า มีสองมีสาม
มันอยู่
ลวงแล้วตัว เฮียนั่นนะ ไอ้กัดไอ้กัด
โอ้
บอลสะดุ้งอยู่
ไอ้กัดของมันกระเด็นร่วงไปหมดเลย
เดี๋ยวฉันไปกล้ากู
ดาบมึงอยู่
ไปอยู่หนึ่งอัน อันเดียว
เชี่ยเอ้ย เฮ้ยกลางข้างล่างข้างล่างข้างล่างมึงอยู่ชั้นสอง เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีน้ำสองอันน่ะเฮ้ยไอ้กัด
ก็บอกอยู่ว่าน้ำแข็งไง
น้ำ infinite
ใช่ไงก็บอกอยู่ก็บอก
เฮ้ยทำไมกันมันทำได้แต่เราทำไม่ได้วะ
เออทำไมมันทำได้วะ ถังน้ำกูไปไหนเนี่ย
เรียก ผมว่า
กูเก็บไว้ดิ
น้องกัดผู้หลุดโลก
กูบุกเบิกไปครับ
ไอ้กัดแล้วมึงทำได้ไงอ่ะ
ก้าวน้ำแข็งมาทุบไงยังไง
บี้มันก็เคยทำนะว่ามันไม่เป็นอ่ะ
กูกับพี่บอลทำแล้วกันแล้วมันไม่เป็นกันอ่ะ
เออ
ทางน้ำเดี๋ยวกูทางน้ำ
ทั้งสองแบบเลยน้ำแข็งอ่ะ
เออ ไอปกติจะทำแล้ว
<laughs> กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ไอ้เหี้ย
อ้าวแล้ว
เอาไปไหนเอาน้ำ
ไม่ใช่ผมเก็บ
ทีนี้ก็เหลือลาวะวะวะ หีหมา
ได้แล้วเราจะดูยังไง
โอ้โดนลืม
นิสัยนี่แม่ออกไม่ได้เลยมัน
มันลืม
ใส่เฮ้ยบอสทำฟาร์ม
กลางดึกคืนนึง
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยววันนึงพี่จะขยายดินไปตรงนู้น
ทอง สวยงาม
เอาแบบประหยัดประหยัดน้ำพื้นที่แบบอุ้ย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
แล้ว
มึงก็รู้พี่เป็นใครเฮ้ยเชี่ยเอ้ยมันโตตกใจหมดสัส
เฮ้ยนายมด
ไหนแม่มอช
นู่นปายาใส่อยู่
แม่มอชน้อยโดเรมี
ฟันถึงแฟนเก่า
โอ้ยเฮียโดนกูด้วยสัตว์
อุ้ยถนนใหญ่รักไก่นะ
โอ้ยเฮียโดนด้วยมันเป็นสเตียนเลยวะไปตายไปเฮีย
เฮ้ย เผื่อจะไม่พูดคำหยาบ
พูดแรงไปเปล่าการพูดแรงไปเปล่า
เขาเป็นคนเหมือนกันนะ
โอ้โห ใครดูเคยดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูใครดูไม่ได้ก็ต้องดู
เออเขา ก็เป็นคนเขามีจิตใจมันนะถึงเป็น monster ก็มีจิตใจนะพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ใครดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูไปชื่อ
เหี้ย
ได้
ใครดูไม่ได้ก็ปิดไปรับไม่ได้ก็ปิดไป
แต่ สงสัย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าวันนั้นฉันได้
พี่เชื่อเว้ยว่าคนดู
ไม่ไหวก็คอมเมนต์มา
ทำ
ช่องพี่เขาไม่มีใครดิ้นอะไรเงี้ยหรอกเพราะคนดูช่องเราเนี่ยจ้าบทุกคน
ไม่ไหวก็คอมเมนต์มา ไม่ไหวเหรอก็ดิ้นมาแค่นั้นแหละ
เนี่ยมันดิ้นอยู่ในกันเนี่ยมันดิ้นอยู่ในพี่มาดูมันดิ้นอยู่เลย
โอ้โหมันดีอยู่
มันดิ้นเลย
เฮ้ยบอสเดี๋ยวดูจัดการมาเอง
สงสัยมันเป็นจริง
บอสเชื่อว่าเดี๋ยวตีถึง
ถึงนี่ดาบยาวตั้งแต่นั้นไอ้เหี้ย
ไอ
โอ้โห
ไอ ใครมีนี่มั่งอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยใหญ่ใหญ่
เฮ้ย
ใส่เส้น
บอสโดนมาหน่อยหนูไปไม่ได้อะหนูหิว
เอาเนี่ย เขียวตีน
อ่านมั่งไอ้เหี้ยแม่งตุบๆรัวๆเลย
โอ้ยอะไรเกิดในกอเราอีกเนี่ย
เดินไปอย่างเงี้ยเอ้าเฮ้ยโง่
มันถึงแฟนเก่า
พี่
ตัวเหี้ยอะไรเกิดในเกาะเหรอ
ก็เออเนี่ยตัวอะไรอ่ะใครจะไปจัดการมัน
เราไม่มีอาหารกินอ่ะ
กูเผาไก่อยู่
กันงั้นเดี๋ยวกูมา
ใครก็ได้จัดการมันที
<laughs> รู้แล้วมึงไปไหน
พี่ ไม่
ไปกันต่อ
พี่อยากทำเสียงคุโดชินจิเป็น
ถึง
เสียงโซโลเสียงอะไรวะน่ะ
ได้แต่สงสัย
ทำไมกูต้องมาทำเสียงอีวานคอฟได้วะทั้งที่ตัวอื่นที่กูอยากทำได้แม่งเสือกทำไม่ได้
และ เธอเสียใจ คงรักกันไว้
นี่ ไอพี่
อะไร
ผมคือนักพากย์
ไอ้การเราไปจัดการตัวข้างบนกันดีกว่า
ไปเลย
หมาไอ้เหี้ย
ไหน
ห่วยอะไรอะเอา กูตีมันตกไปแล้ว
ปี๊บ พี่
ทำไมต้นไผ่เตี้ยแค่เนี้ย
บอสบอส
ปลูกเหี้ยเนี่ย
เอา
มันติดไงมันติดไง
สูงอยู่มันสูงอยู่
สูงเหี้ยสองบล็อก
เอาไม่มันกำลังโตเอา
โอ้
ไทยไว้พา
ปลูกงั้นอะไรครับเฮ้ยโตเลยเหรอ
ใจ
เฮ้ยเฮ้ยไม่
ไม่อะไรเหี้ยกูทำน้ำไว้เหรอ
ตกไปอัน
เอาไว้วันนี้
พี่บอสดูนะ
ฮะ เฮ้ย
เธอคงไม่ไหว
เฮ้ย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  การ figure โชว์ดิ figure โชว์ดิ
ตัดไปที่กู ตัดไปที่กู เลิกข้าวันนั้น
ไอพี่ไม่เป็นมอทอสไอ้เนี่ย
ไอ้การ
อะไร
ย้อนอยู่นู่นย้อน ตรงต้นไม้อะย้อนฟาร์มอยู่ในป่าย้อนฟาร์มอยู่ไอ้ยิงมาแล้วฟิตสัน
ย้อน
กลางกันอะ
บอลทอดวิ่งตาม
วอทอน
เฮ้ยไอ้การไอ้กระจูเกิดอีกแล้ว
มาแล้ว butterfly มาแล้ว butterfly มาแล้ว เหี้ยฟาร์มไม่ถึง
บอกขึ้น
มันต้องไป
butterfly
มาตาย
เลย
ดำสั้นนี่
ดูถึงไอ้การกูเองเฮ้ยเอามา เฮ้ย ตีมดแดงเฮ้ย
โอ้ยฆ่ามดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกือบแล้วกู
เฮียนะคอนลงย้อน เฮ้ย ว่าฟ้า อะไรเนี่ย
ไหนว่าฟ้า ดอนอะไรอ่ะ เฮ้ยมิสเตอร์บีทมาเกาะมังกรเรามิสเตอร์บีทมาเกาะมังกรเรา พี่
ฮะ
ข้างหลังอะ มิสเตอร์บีทเมื่อกี้พี่ปลาหิมะมันก็เลยมาเกาะอื่นนะ
โอ้
เกือบไปแล้ว ล่วงไปมิสเตอร์บีทไม่ให้ตังค์ผมคุณก็ล่วงไป พี่ไอ้ปากจูเกิดอะไรแก
อะไรวะ
เดี๋ยวไปคุยกับมันเลย
เฮ้ยไอ้สลัดสีเหลืองไอ้สลัดพ่อ
ที
เฮ้ย แอคจอร์ดเฮ้ยเดี๋ยวมานี่ไปไหนมานี่ เข้ามาในถังกู
จะบอกว่าอ๋อเออว่าละวีเอ้ยเออว่าละวีสั่งน้ำด้วย
ได้แต่สงสัย
มาอยู่ในถังพ่อมาลูก
และก็คิด
เกิดมาแค่มิสเตอร์บีท ไอ้กัสถ้าตัว rare ออกมาบอกพี่นะ
เฮ้ยอุ้ย
ถ้าแอสลอตตัว
บัตรบอย
rare หรืออีกตัวออกมาบอกพี่เรามีอีกถัง
เมื่อกี้เพตาไม่ออกมาจากหลุมเนี่ยตายเลยเลย
ฉันฝันถึงเธอ
เฮ้ย เทลยิงกูเทลยิงกู
เอาละไอ้เหี้ยโดน อะไรตัวอะไรดี
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
กาลี บอส
กาลีอะไรกู
หลังเกาะบอสหลังเกาะ
ชิบหายละกัดกัดระวังของร่วงกัด
ฉันแฟนเก่า
กัดเดี๋ยวของร่วงไอ้กัด
โอ้ยอะไรกูมีพวกไงเอา
โอ้ยอย่าปิ้นลงมาเลยไหม โอ้ ข้างในมันอันตราย เพราะข้างในมันอันตราย
คือมันไม่ยอมตกอ่ะ มันไม่เข้าใจ
พี่ไม่รู้เลือดแม่งมาเยอะแค่ไหนไอ้ยัง
กันต่อ
ไอพี่อยากดูหมวดอาวุธต้องพิมพ์ว่าอะไร
จน เลื่อนหาดิ
ของมึงอยู่เบอร์เท่าไหร่
13เลยเอ้ยประมาณจะมี13แล้วก็12
เออประมาณนั้น
แต่12จะเยอะกว่า
เฮ้ยอะไรคือวงกลมอ่ะโกชิงลิม
มันคล้ายๆไอเนี่ยพี่รู้จักยีน่าป่ะในอาวีอ่ะ
อยู่ ความสุขใช่ไหม
นั่นแหละมันคล้ายๆตอนที่ยีน่าไปเปิดอันติ
ไอ้เหี้ยนั่นมิสเตอร์บี
ไม่รู้ใช่เปล่ามั่วเหมือนกัน
มีดาบสองด้านของธานอสมีเคียวด้วยเฮียโคตรวีบเลยเคียว10อันดับอาวุธที่กูไม่อยากใช้อันดับที่หนึ่ง
แรกอะผมจะเอาเคียวแล้วแต่ผมเห็นไอ้ที่มันคล้ายๆนาคอสอะ ใช่เลย
ไม่มีหน้ากากผีให้ครับเลย เอามาทำน้ำตีเลยหน้ากากผี
มี
เฮ้ยเฮ้ยสองตัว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 พี่
เฮ้ย
เก็บเลยเก็บเลยอยู่ไหนอยู่ไหน
บอสพี่บอสพี่บอส ไม่มีถังน้ำผมไม่มีถังน้ำ
เฮ้ยวอแวกอะ
เดี๋ยวพี่หยิบให้
สีชมพูกับสีฟ้าน่ารักเลยตัว
เอา
เอาจะเอาสีอะไร
เนี้ยสองตัวเนี้ย เอาสีชมพู
เป็นไงเป็นไง
มึงมีเหล็กเพิ่มไหมไปค้ามาดิ
อยู่ในอยู่ในอยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
ลงน้ำมาก่อนไปมึงเอา เฮียโดนดูดลงมาแล้ว
ผมค้าแล้วผมค้า ผมค้าแล้วผมค้าแล้ว
นี่ ว่าย ว่าย
อยู่ไหนเอาสีไหนสีไหน
มุดน้ำมาแล้ววะมุดน้ำแล้วไอ้ข้ามุดน้ำแล้ว
ไม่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 
ว้า ย เหี้ย ไอ้ถังน้ำพี่ว่าค้ามาเยอะๆเลยก็ดีมั้ง
นี่มันกลายเป็นขี้ไปแล้ว
โหแต่
ผมว่า
ไอ้เหี้ยพี่ไม่บอกเลยว่าถ้าไอ้กัสไม่มาเราก็คงยังไม่มีน้ำใช้แบบนี้หรอก
เออ
ผมว่าเราควรที่จะเก็บกล่อง
ดีนะเนี่ยที่กัสมา ภูมิใจตัวมึงจริงกัส
ขอบคุณมากครับทุกคน
ชายผู้สร้างน้ำ
โอ้ครับ
เขาไม่เหงา
แปลกๆนะ
ไอการผลิตน้ำ
กัสชายผู้สร้างน้ำ
ชอบใจกันใหญ่
ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ข้ามันหาไม่คิดมันหา
ชอบใจกันใหญ่แต่มันไม่ใช่น้ำมันเลย
หนูหิวว่ะบอสมีอาหารอะไรให้กินนอกจาก เฮ้ยมีอาหารอะไรให้กินไหม
หนังตีนกูเนี่ยเดี๋ยวลอกให้กิน
เราต้องปลูกผักแล้วพี่บอส คือตอนนี้คือต้องรีบปลูกแล้ว
อย่างอื่นมันไม่มีอะพี่กูกำลังจะทำไอ้นั่นอะมึงอย่าเพิ่งเอาเบอร์รี่มากินนะ
ห่วย เออหนูกำลังกินเบอร์รี่เลยว่าหนูเห็นหนูไม่เห็นบอสทำต่อแล้วดิ
กูเนี่ยกูกำลังจะทำเนี่ยกูมาหารวยเนี่ย